ได้เวลานะคะ วิเคราะห์ใบหน้าวง twice ค่ะ คนนี้นะคะ โครงจมูกเนี่ยดูค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มีโหนกแก้มค่อนข้างชัดดูจากด้านข้างเนื้อมีความเว้าแก้มตอบนิดนึงขอบหน้าชัดนะคะแล้วก็หน้าผากเนี่ยดูกลมแต่ว่าช่วงเหนือคิ้วก็จะมีความเว้าๆนิดนึงตามีความตี่ๆนิดนึงก็คืออาจจะมีความหมวยๆซ่อนอยู่นะคะ คนนี้แอบหน้าเล็กเรียวนะคะ ปากหนาพุ่งก่อนเลย แล้วก็รูปตาก็คือดูแบบว่าเกาหลีเกาหลีเนาะดูแบบว่ามี dolly eye เล็กๆนะคะ แต่ดูเป็นคนปากหนา เออ มีแก้มแต่ว่าแก้มแบบตกมาอยู่ด้านล่างนิดนึงนะคะ โดยรวมเนี่ยคิ้วคนนี้ไม่ได้ตรงมากดูมีความโค้งๆเข้ากับรูปตานะคะสำหรับคนสุดท้ายนะคะ หน้ามีความแบบเป็นโครงตัดๆนิดนึงนะคะคางค่อนข้างตัดค่ะ ตาเนี่ยโตกลมโตนะคะ มีชั้นแล้วก็มี dolly eye บวกกับคิ้วตรงนะคะ ช่วงจมูกเนี่ยมันมีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะคะ ลาดแล้วก็มาโค้งอยู่บริเวณปลายนะคะ ปลายมีเนื้อนิดนึงนะคะ ปากเนี่ยริมฝีปากล่างหนากว่าริมฝีปาก